สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเย็นวันนี้ ร็อดเจอร์เตือนแมดดิสันยังไม่ถึงเวลาย้ายทีม ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้พูดถึงการเคยคุมทีมสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกเป็นเรื่องที่เขารู้ดี ต้องขอบคุณช่วงเวลาที่เขานั่งเก้าอี้กุมบังเหียนที่ลิเวอร์พูล บรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าเขาเข้าใจแรงดึงดูดของสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกท่ามกลางความสนใจในตัวแมดดิสัน แต่ร็อดเจอร์ยังเตือนด้วยว่าการจากไปของผู้เล่นคนใดก็ตามที่เลสเตอร์ซิตี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเรา เหลือเวลาอีกไม่ถึง 3 สัปดาห์สำหรับตลาดซื้อขายนักเตะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการขายสตาร์ดังๆของพวกเขาให้กับหนึ่งในทีมบิ๊กซิกของพรีเมียร์ลีกอย่างที่พวกเขาทำในช่วง 5 ฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามความสนใจที่เกิดขึ้นแล้วโดยอาร์เซนอลต้องการที่จะเซ็นสัญญากับแมดดิสันและปรับแนวรุกให้มีความหลากหลายในตำแหน่งกองกลาง ร็อดเจอร์กล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่ได้รับการเสนอราคาสำหรับแมดดิสันทั้งที่มีรายงานว่าเดอะกันเนอร์ได้เสนอข้อตกลงเงินก้อนโตบวกนักเตะโดยมีเอ็ดดี้ เอ็นคีเทีย ริเนลสันและโจวิร็อกที่นิวคาสเซิลให้ความสนใจอยู่ในข้อตกลงนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าแมดดิสันอาจต้องการที่จะย้ายไปยังถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมโดยร็อดเจอร์กล่าวว่านักเตะทุกคนในทีมของเขามีความสุขกับทีมเลสเตอร์ซิตี้เขายอมรับว่าช่วงเวลาของเขาที่คุมทีมลิเวอร์พูลเขาเข้าใจถึงแรงดึงดูดจากสโมสรที่ประสบความสำเร็จมีเกียรติประวัติมากมายสามารถมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจย้ายทีมของนักเตะร็อดเจอร์กล่าวว่าผมคิดว่าในเวลานี้เลสเตอร์ซิตี้เป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากหากคุณต้องการพัฒนาในฐานะผู้เล่นฝึกซ้อมกับศูนย์ฝึกระดับโลกและเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่แท้จริงพร้อมความรู้สึกแบบครอบครัวนี่คือสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ แต่เมื่อได้อยู่ในสโมสรใหญ่ๆผมก็เข้าใจเช่นกันว่าการดึงพวกเขาให้ย้ายออกจากทีมเป็นอย่างไรสำหรับผู้เล่นคนหนึ่งแต่สำหรับเรามันคือการพัฒนาสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ นั่นไม่ได้หมายความว่าเลสเตอร์ซิตี้จะเปลี่ยนใจขายนักเตะขณะที่สโมสรใหญ่แสดงความสนใจหนึ่งในผู้เล่นของพวกเขาจากการสนใจผู้เล่นของเราจะต้องใช้ข้อเสนอค่าตัวมหาศาลสำหรับแมดดิสันจากอาร์เซนอลให้กับเลสเตอร์ซิตี้โดยสโมสรปล่อยนักเตะในราคาตัวค่อนข้างสูงจากฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของดาวเตะทีมชาติอังกฤษที่พวกเขาขายได้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์ขายออกไป 80 ล้านปอนด์และเบนชิเวลในราคา 50 ล้านปอนด์แมดดิสันเหลือสัญญาอีก 3 ปีดังนั้นเลสเตอร์ซิตี้จึงเป็นผู้กุมความได้เปรียบข้อตกลงจะจบลงเช่นไร โรเจอร์กล่าวเสริมว่าในช่วงเวลานี้ผู้เล่นทุกคนดูมีความสุขมากที่ได้มาที่นี่พวกเขามีความทะเยอทะยานมากซึ่งเป็นสิ่งสำคัญและมีความกระหายอย่างแท้จริงที่จะก้าวหน้าต่อไปทุกทีมจะเสียผู้เล่นไปแต่สำหรับเลสเตอร์มันต้องดีเสมอเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเรา นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการออกมาแสดงความคิดเห็นของเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่กล่าวเกี่ยวกับการได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลสำหรับการคว้าเจมส์แมดดิสันแล้วเตะคนสำคัญไปร่วมทีมซึ่งร็อดเจอร์ก็ได้เปรยออกมาว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการย้ายทีม จิ้งจอกเปิดตัว Onyx Pink ชุดเยือนใหม่ล่าสุด สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้เปิดตัวชุดแข่งทีมเยือนชุดที่ 3 ที่จะใช้ในฤดูกาล 2021-2022 ในคอนเซปต์ Onyx Pink โดยจะเปิดจำหน่ายเสื้อแข่งนี้ให้กับแฟนบอลเลสเตอร์ประเทศอังกฤษที่ Fox Chase Fan Store และทางออนไลน์ในวันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย การเปิดตัวชุดแข่งชุดเยือนที่ 3 Onyx Pink มีขึ้นก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่จะเล่นที่สนาม King Power Stadium พบกับทีมวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคม 2564 เวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ภาพที่ใช้ในการเปิดตัวชุดแข่งทีมเยือนในครั้งนี้ยังเป็นการร่วมงานกันของนักเตะทั้งทีมชายและทีมหญิงของสโมสร ตัวแทนจากชุมชนรวมถึงแฟนๆ ซึ่งเป็นการสะท้อนจุดยืนและแนวคิด This is Leicester หรือนี่คือเลสเตอร์ที่แสดงถึงการเชื่อมโยงถึงความแตกต่างของกันและกัน ผ่านสายสัมพันธ์ของฟุตบอลความรักและความสามัคคีของครอบครัวเลสเตอร์ซิตี้ทั่วโลก ชุดเยือนจากแบรนด์ Adidas สี Onyx Pink ถูกออกแบบให้เป็นสีเสื้อทรงคอวี ตกแต่งด้วยคลิปสีดำที่คอเสื้อ ปลายแขน และข้างลำตัวตัดกับแถบสีชมพูที่ไหล่และโลโก้เลสเตอร์ซิตี้ที่ถูกออกแบบเป็นสีชมพูได้อย่างลงตัว เนื้อผ้าทำจากวัสดุรีไซเคิลและยังระบายความชื้นได้ดีเยี่ยม ด้วยเทคโนโลยี Aero Ready ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะทางของ Adidas ซึ่งช่วยให้รู้สึกแห้งสบายเวลาสวมใส่ทั้งในและนอกสนาม แฟนบอลจิ้งจอกสยามสามารถสั่งซื้อชุดแข่งเลสเตอร์ซิตี้ทีมเยือน Onyx Pink ได้ที่ช่องทางการจัดจำหน่าย Instagram หรือว่า Facebook นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัวชุดแข่งใหม่ Onyx Pink ที่จะใช้ลงเล่นในฤดูกาลนี้ ในฐานะทีมเยือนสำหรับทีมจิ้งจอกสยามของพวกเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้รอบเย็น สวัสดีครับ